สวัสดีค่ะ พี่ชื่อสุทัศน์นะคะ เป็นเจ้าของร้านขนมบ้าบิ่นครกค่ะ ร้านลอดช่องไทย มีขนมหลากหลายนะคะ จุดเริ่มต้นในการทำร้านขนมลอดช่องไทยนี่จะเป็นสืบมาจากแม่ แม่ทำแล้วคราวนี้แม่แก่แล้วก็เลยมาทำต่อ แล้วคราวนี้พอช่วงหลังๆมันเงียบก็เลยมา คิดค้นสูตรทำบ้าบิ่นในช่องใน YouTube อะค่ะ ก็เลยมาดัดแปลงจนได้สูตรทุกวันนี้ค่ะ ที่ร้านจะขายอยู่ลอดช่องไทย ขนมบ้าบิ่นโคกขนมหม้อแกง แล้วก็เปียกปูนจ้ะ เคล็ดลับความอร่อยนะคะ อยู่ที่การเราใส่ใจค่ะ ใส่ใจในสินค้าทุกขั้นตอน และที่สำคัญนะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลทรายค่ะ ของษฎานะคะ ทำให้เวลาเรานวดแป้งอะไรอย่างเงี้ยมันจะแตกตัวง่าย เนื้อละเอียดค่ะ หวานกลมกล่อมนะคะ2 โมงเช้าเราก็เริ่มละ ขายไปเรื่อยยันตอนค่ำเลยค่ะ ท่านใดนะคะที่สนใจจะมาทานที่ร้านนะคะ มาได้ทางที่ตลาดสดรัตนชัย อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ หรือติดต่อได้ที่เบอร์โทร 089-985-2746 ค่ะ น้ำตาลษฎาเปลี่ยนแล้วละลายง่ายขึ้นค่ะ